ครับผมก็ชิดปากแปรด้วยครับผมนะครับผมมาปลูกมะพร้าวนะครับผมเนาะ หากมันกำลังสิลงดินแหมไปขยับมันได้ยัง <laughs> นี่ครับผมยามแลงนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผมเพิ่นมาปลูกมะพร้าว ครับ
แสงสวยมากตรงนั้น
ใครแต่งตัวเลย
แสงสวย
นั่นน่ะมันเป็นพับหรือเปล่านะเอ้ย
นี่หยัง
นี่
เรือใบ
ข้าว นี่มันหยังข้าว
หมดพื้นมันดึงขึ้นมือขึ้นครับลุงจิมตกน้ำครับ
มึงมีบ่อาบน้ำนะ
แมนครับ ลุงจิมเพิ่นลื่นมันตกน้ำมันขึ้น
เจ้าจะอาบไหนอาบทางวีบ่
ผมอาบนี่ครับ
ปลา
ล้างไม่ล้างมือก่อนโอ้ย
ตรงนี้ก็เหมือนเริ่มจะมีปลามาตอดแล้วนะ
เริ่มมีปลามา
แมงเม่าตรงนี้ที่เอามาหว่านลงนะ
ก็เป็นนายเนาะพามาตอด
<laughs>
ตรงนี้ มากองอยู่ตรงฝั่ง มีปลาไม่ไปไหน มาจิบทีละนิดนะครับ
มองดู
ที่เอามาหว่านลง
โอ้ จะหัวหยาเลย ตัวใหญ่เลย โอ้งนะบอกว่าเขาสิตัดใจห่อนเอารถไถมาถู
อืม
มุนเบิด
โอ้ เนาะ
บ้าไปแล้วก็ดอ
มันเป็นร่องเนื้อนะเอ้ย มันมาทัวมันละเอียดได้ มันเพียงได้ พระอาทิตย์ตก
นั่นน่ะคือว่าขึ้นไปถูผานะ เอามาโดดเล่นน้ำกันแล้วก็พากันเก็บ ปลานิดหน่อย
มันไปปูอาบน้ำอยู่ครับหมดฟืนครับ
อยู่อาบน้ำอยู่ดิ
ฮะ
เขาจะอาบน้ำ
ปูอาบน้ำครับ
อาบน้ำอยู่
มันลื่น
แต่มันลื่นจริง
หมายถึงว่าเอามาลองไว้มันลื่น
โอ้ยก็ว่าอาบน้ำก็ ปูนผสมมากก็เฮ็ดแบบใส่กับมองน้ำอาบน้ำแล้ว ที่บดีกว่าว่าเอาผ้ามาปูนี่ว่าซั่นว่า
นี่แหละครับเพิ่นย่างแล้วเพิ่นลื่นปุ๊บลงนี่ครับมือขึ้นนี่
โอ้ยดีแล้ว
ไม่ผู้ใดได้คลิปเลย
แข้งขาบ่หักนั่นน่ะ
<laughs>
เอาผ้า
มือเลย ไอ้ตัวครับเพิ่นบนลงไปทางพูน
อันนี้ไหนเพิ่น ลูกกี่มีตนอยู่ไส
นี่แต่แรกเพิ่นว่าสิโตนพูนบัดเพิ่นกำลังสิกระโดดเพิ่นลื่นแล้วถอยหลังลงมา
โอ้ มันไปตื้นเด้อบ้านนี่นะ2 เมตร 3
บัดนี้บ่ตื่นเด้บัดนี้
แม่น
เมตรบ่เด้อบ้านนี่นะ
น้ำเต็มสาวเนี่ยโอ้ย
ตาแล้วนะ
ไปเข้ามาว่ายน้ำแข่งกันจัดกีฬาเอาไม่ออก <laughs> ว่ายน้ำแข่งกัน
ไม่น้ำนี่ก็สะอาดอยู่นี่
สะอาดอยู่ลุงพวกผมมาอาบอยู่ครับ
ขุ่นก็มันขุ่นก็ก้นบ่อเฉย
ก็เอาใส่ถังแล้วเอาสารส้มแกว่งนะครับมันก็ใส
เอาไอ้นั่นมาโรยนะ
ทำให้น้ำเป็นสีฟ้าสีเขียวสวยๆนะ
อ๋อไอ้
เออ
ผงไอ้นั่นนะ
ครับ
เอาปลามาปล่อยพี่
ไม่ต้องปล่อยมันก็มาครับลุงนั่นนะครับ
ปลาซิวปลาดุกมาปล่อย
เอาปลาไอ้นั่นลุงปลานิล
ปลา ที่มันไม่กินปลาเล็กอ่ะแต่ปลาช่อนไม่ได้นะช่อน
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุกไม่กิน
ห้ามเอาปลาตะเพียนมาปล่อย
ก้างหลายดิ
บ่ปลาคอกินเบิด
บ่
อ่ะ
ตะเพียนก็ต้องตัวใหญ่แล้ว
มันตะเพียนต้องตัวใหญ่
ครับยามเย็นลุงมาปลูกมะพร้าวนะ
เอาตัวน้อยมาปล่อยกลัวปลาคอกินเบิด
ปลาดุกก็คืออยู่ดิ
นี่ครับผมมาปลูกมะพร้าวครับผม
ปลาดุก
อันนี้หอมทองนะพี่นั่น
ปลาดุกอ่ะรัสเซียได้ไหม
โอ้
อันนี้ต้นหอมทองนั่นนี่
รัสเซียเลยบ่
เอาปลาดุกรัสเซียมาปล่อย
อุ้ย
ลุงว่าหอมทอง
ตัวใหญ่
หอมทองสีแดง
ผมดูเหมือนกล้วยเลย
ตัวส้มแขนส้มแขนนี่
หอมทองสีแดง แต่ว่ากล้วยยัง
จักครับ
แล้วอันเขานั่นว่าเขาจะว่า
กล้วยหอมทองบ่ อ๋อ
อันไอ้โก
อ๋อหอมทองคือ
โกว่าบอกว่าหอมทอง โกโกว่าเลยบอกว่าผมเห็นเป็นกล้วยลุงบอกว่าหอมทอง
ตัดหญ้าคะนาแล้วเป็นยังไง
ผมเข้าใจว่าต้นหอมทองอะไรแบบนี้นะ
โอ้โล่งมาก ไม่ต้องห่วง
กล้วยหอมทอง
แต่ที่จริงแล้วเป็นกล้วยหอมทองนะผม
มันแบบว่า เดี๋ยวตัดออกหมดแล้วมันจะมองทะลุไป
พั กกันเห็นอยู่ใส่นั่นนะ
ทะลุไปข้างหลังเนาะ
เข้าใจคนละแบบกับลุง
เมื่อวานเนี่ยแม่พักกันเห็นอยู่ใส่4 เมตร 5 เมตรนะเห็นอยู่ตรงไหนหมาเห่านะ
อ่ะ
ที่พวกเจ้าถ่ายอะไรนะ
จงอางงู
งูอ๋ออยู่ใต้ต้นไม้ผุนลุงนั่นน่ะ
โอ้แต่ต้นไม้
เออ
ต้นไม้
ต้นไม้เลย
ต้นบุญแล้ว
นั่นเด้นะต้นนี้ใหญ่น่ะที่คันๆนั่นครับ
ข้างๆมองนั่นนะครับ
อ๋อต้นนั้น
แม่มาต่อยไปเจอไอ้
ไม่จิกนี่บ่
อ่า
เออ
อ๋ออยู่นี่บ่
เพิ่นไปเจอไอ้นั่นมันครับ
ภาพมัน
เจอคาบ
ครับ
เฮ้ยอันนี้หมาจิ้งจอกเลยเนาะ มาจากไหน
นี่
มาแล้วสิ
มันมาเนี่ย
โอ้
มันมาสุดขึ้นก็ไอ้ตัวสีขาวมาเข้า
นี่ปลูกแล้วบ่นี่
ปลูกแล้วครับ
อ๋อ
พระเจ้าปลูกแล้วครับ
ปลูกแล้วนี่นะ
ป้าไทยบ้านมันปลูกครับ
โอ้โห
บ่ให้มันใหญ่นะลุงนะ
บ่ได้เอาปฏิออก
ขอบมันไว้นะ
มีโลโก้ยังติดอยู่เลย
เออโลโก้ยังติดเรียบร้อยนะ
เราจะโฆษณาให้เขาถึงไหนเนี่ย
ถุงดำกระบอก
<laughs>
โอ้ย
อันฟางกับมามัดไว้เด้ฮะ
ครับเป็นสัญลักษณ์ครับ
เป็นสัญลักษณ์ว่าเพิ่นปลูกเนาะ
แมนครับ
โอ้
ตัวนี้มัวยังบางเลย
<laughs> แดงๆแล้ว
โอ้ยลืมเอาเสื้อเห็ดไปใส่ไอ้ ปีนี้เห็ดละโงกอ่ะ
ใส่ไปใส่ไปใต้ห่มเงาไม้เด้
เออหดแล้ว มันย่างอยู่แล้ว ปีหน้าเบิ่งเอาเหลืองหุ้ยเลย
อืม
อืม
นี่ต้นยางหน้าเหรอครับ
เห็ดละโงกไหมเจ๊เห็ดละโงกยางนาเนี่ยมันถูกเด้ก็ขึ้นเจ๊เห็ดละโงกอะ
อืม
ที่ถ้ำนาคาไงอยู่ก่อนทางขึ้นนะ
ครับ
พระอาจารย์ปลูกไว้นะ อาจารย์ปลูกยางนาเป็นแปลงเลย
อืม
ก่อนขึ้นเขาอะ
ครับ
ลานวัดอะ
ผมขึ้
เดือน 4เดือน 5มันมีทางขึ้นทางเดียวตอนนี้เขาให้ขึ้นทางเดียว
นด้านหลัง อ๋อแต่ก่อนมันขึ้นสองทาง
พระ ที่อยู่บนหลังเขาค่อยลงข้างล่างหมด
ครับ อืม
ก็จะมีกรมป่าไม้แล้ว ดูแลพวกยางนาที่ปลูกเนี่ยโหเห็ดละโงกเหลืองเหลืองหมดแหละ
อืม
ราก นั่น เดียวกัน ดอกปลูกหมดเลยเนาะ เห็นไหม ตะกร้าเนี่ย ตา
นี่เด้ตะกร้าลุง
ฮะ
นี่แหล้ว ไถดีๆปั้นๆน่ะนี่ตะกร้า
ตาเทิงมันได้ตะกร้าไหมแห่งนี้นะ เราไม่ได้อัดบ่อน้ำเนี่ยนะ
ไม่ได้อัดครับ
บ่ได้อัด ลงนี่เบิด ลงสาเบิดแล้ว
ที่อัดอยู่บ่ครับ
อัดเหรอ บ่อัดก็แห้งหมดแล้วเนี่ยบ่ได้พังน้ำมันนะ
<laughs> มันก็ไหลมาก็ไหลลงมาเบิดแล้วข้างเทิงพุ่นน่ะ
ดูดคืนเหรอ ดูดคืน
<coughs>
เพราะว่าบ่ได้อัดบ่ยังมันคือแห้งมันเป็นลูกแล้ว
เดี๋ยวลุงจะพาไปอัดนะครับ
อัดหยัง
อัดคันคูซะ
<laughs>
โอ้ยเนาะปลูกต้นไม้ไว้โอ้ย พอเพียงเลย
บ่ให้ใหญ่เนาะ
แมงกะบี้
ถุงพลาสติกยังค่าอยู่
พระอาทิตย์ก็จะหล่นแล้วนะครับผมนะ
อาทิตย์ตกอาทิตย์หล่นนะท่าน
นี่ครับ พระอาทิตย์จะตกครับผม
อืม
โอ้น้ำนิ่งน่าโดดมากเลย
ยามแดงครับผม
นั่นไหนปลูกกับว่านั่น
บัวครับ
บ้า
อ๋ออันนี้ของ พี่เน่ง ของพี่เน่งกับ
โอ้ยเนาะ
ก็ไม่ได้ครับ
สาวเอ้ยสาวแห่งเบิดแล้ว ก็เพราะว่าปลูกแล้วปลูกแล้ว
ยิ้มมาแล้ว
โอ้ ปลูกยังไงเนี่ยฮะ
ลืม พี่เน่งบอกว่าค่อยเอามา
โอ้โหย ปลูกยังไงวะเนี่ย
ตาย
มันจะเหลือหรือใบร่วงหมดแล้ว โอ้โห
พี่เหน่งว่าจะเอามา
สาถามหาว่าปลูกหรือยังปลูกแล้ว มาพี่ใช่ไหม
เออไปปลูกกับลุงหน่อย
โอ้โน่นยอดเนี่ยหดหมดเลย เหี่ยวมันของหนึ่งที่เลย
สวยอะแสง
สวย
หมายถึงว่าแสงพระอาทิตย์
มาแซง
เหี่ยวนี่บอกว่าสวยอีก
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ ภาพพระอาทิตย์สวยๆนะครับผมเนาะ